สารเคมีอยู่ในน้ำส้มควันไม้เนี่ย สองร้อยกว่าชนิดนะครับเจาะรูทุกปล้องเลยครับตลอดความยาวของไม้ไผ่เนี่ยมันจะมีผลตอนที่เราเก็บน้ำส้มนะครับรูที่เอาไม้ไผ่ไปใส่เนี่ยมันจะเป็นรูที่อยู่ด้านนอกเตานะครับตัวนี้ดีที่สุด เตานี้ก็ประมาณสี่สิบชั่วโมงครับขึ้นอยู่กับไฟด้วยแล้วก็แรงดันน้ำส้มควันไม้ก็จะประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ลิตรครับส่วนเราเราก็เอาไปใช้ไล่แมลงแล้วก็ตัวที่เด่นๆคือทำให้รสชาติของพืชผักเราดีขึ้น
สวัสดีครับผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับวันนี้นะครับจะพาไปดูวิธีการเก็บน้ำส้มควันไม้จากพี่นิติรายละเอียดต่างๆและขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมา อธิบายเกี่ยวกับวิธีการเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับคือหนึ่งไม้ไผ่ตัวแรกเลย
ไม้ไผ่ที่เราจะต้องใช้นี่ควรเป็นยังไงบ้างครับพี่
ไม้ไผ่จะต้องรูใหญ่นะครับแล้วก็เป็นลำที่ค่อนข้างใหญ่
ต้องกำหนดไหมครับว่าเป็นไม้ไผ่อะไร
ส่วนใหญ่จะใช้เป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับเขาจะรูใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายครับ
ไม้ไผ่ตัวนี้เราเราเจาะรูไหมครับ
เจาะครับคือเราเจาะทะลุเลยนะครับเจาะรูทุกปล้องเลยครับตลอดตลอดแนวนี่ทะลุเลยครับ
ความยาวนี้ยาวเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ประมาณสองเมตรแปดสิบถึงสามเมตรนะครับ ความยาวของไม้ไผ่เนี่ยมันจะมีผลตอนที่เราเก็บน้ำส้มนะครับคือถ้ายาวกว่านี้เราได้น้ำส้มเยอะจริงครับแต่มันจะทำให้ไฟในเตาเราเนี่ยดับเพราะว่าเขาไม่มีแรงดันที่จะดันออกมาได้เยอะขนาดนั้นส่วนถ้าสั้นกว่านี้นี่ คือน้ำส้มเราจะได้น้อย ครับสำหรับการติดตั้งนะครับตัวไม้ไผ่เลยเนี่ยเราจะมาเจาะที่รองรับตัวน้ำนะครับคือให้น้ำส้มออกด้านนี้ แล้วก็เราจะทำเป็นแผ่นสังกะสีเนี่ยทำเป็นลิ้นให้เขาไหลส่วนตัวด้านที่เขาไปติดอยู่ในเตาคือด้านนี้นะครับคือเราจะตัดให้ปลายแหลมหรือไม่แหลมก็ได้ครับกะว่าควันออกได้เยอะที่สุดรูที่เอาไม้ไผ่ไปใส่เนี่ยมันจะเป็นรูที่อยู่ด้านนอกเตานะครับเราปล่อยรูไว้อยู่แล้วมันก็จะอยู่ด้านนอกเตา
ครับองศาของการเอียงท่อนี้ควรใช้เท่าไหร่ครับพี่
ความเอียงนี้จะอยู่ประมาณสี่สิบห้านะครับคือถ้าเอียงน้อยกว่านี้น้ำส้มจะไม่ไหลแต่ถ้าเอียงเยอะกว่านี้น้ำส้มจะไหลเข้าไปในเตาอีกทีหนึ่งครับตามที่เคยทำนะครับก็ประมาณสี่สิบห้าองศาตัวนี้ดีที่สุด สำหรับเตาเราเราจะจุดไฟด้านนี้ให้เขาเข้าไปเผาตัวข้างในเนี่ยให้มันมีความร้อนเออเราดูแล้วคิดว่ามันไฟเนี่ยติดไม้ข้างในแล้ว เราก็เริ่มเก็บได้เลยครับอาจจะประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงให้ไฟเขาติดก่อน
ระยะเวลาในการเก็บนี่เราเก็บได้ตลอดไหมครับระหว่างการเผาถ่าน
ถ้าถามว่าเก็บได้นานไหมเราต้องคำนวณครับเตาเราเนี่ยเคยเผามาเนี่ยกี่ชั่วโมงไม้จะหมดเตานี้ก็ประมาณสี่สิบชั่วโมงครับเราก็เริ่มเก็บเราก็จะได้ประมาณสี่สิบชั่วโมงแล้วหลังจากที่ไฟเข้าไปแล้ว ตอนนี้นี่เราเราทำที่เก็บน้ำส้มอยู่สามจุดนะครับลองน้ำส้มมาก็แปดชั่วโมงแล้วครับตัวนี้ได้ประมาณลิตรกว่าแล้วตัวนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ลิตรกว่าครับคือเราลองพร้อมกันแล้วก็อีกด้านคือตัวนี้
สำหรับสามท่อนี้การเก็บนี่เท่ากันไหมครับ
ไม่เท่ากันครับ
ปริมาณ
ขึ้นอยู่กับไฟด้วยแล้วก็แรงดันท่อตัวนี้จะเป็นท่อที่เล็กที่สุดเป็นไม้ไผ่ส่วนปลายนะครับควันเขาออกได้น้อยเขาก็จะได้น้อยตามปริมาณที่เห็นนะครับเราตั้งเวลาเก็บพร้อมกันเลย
ทั้งเตานี้เราจะได้ประมาณกี่ลิตรครับ
ทั้งเตานี้ก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ลิตรนะครับปกติแล้วเนี่ยเราเผาถ่านเราก็จะได้ประมาณ สิบสี่ ถุงน้ำส้มควันไม้ก็จะประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ลิตรครับผม
สำหรับการนำไปใช้นี่เรานำไปใช้ยังไงบ้างครับพี่
การนำไปใช้เนี่ยน้ำส้มควันไม้ส่วนใหญ่เราจะผสมกับพวกน้ำหมักพวกสารจุลินทรีย์นะครับเอาไว้ฉีดพ่นอัตราส่วนที่ใช้ก็คือไม่เกิน สิบซีซีนะครับต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรครับ ครับข้อดีของน้ำส้มควันไม้นี่คือเป็นสารไล่แมลงในการทำเกษตรแบบอินทรีย์นะครับมันมีสารเคมีอยู่ในน้ำส้มควันไม้เนี่ยสองร้อยกว่าชนิดนะครับบางส่วนเขาก็ไปไล่แมลงแล้วก็ทำน้ำยาหลายๆอย่างครับส่วนเราเราก็เอาไปใช้ไล่แมลงแล้วก็ตัวที่เด่นๆคือทำให้รสชาติของพืชผักเราดีขึ้น
ครับพี่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นิติมากๆครับ
ครับสวัสดีครับผม